สาวไทยทำได้ดีเกินคาดบุ๋มบิ๋มชัชชุอรติดท็อป 1 ของรายการ 2024 สรุปตารางคะแนนและอันดับโลกหลังจบสัปดาห์ที่ 2 แฟนๆเดือดสมาคมวอลเลย์ประกาศรายชื่อ U18 หัวเสาสูง 192 เซนไม่ติดตัวจริง ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการแข่งขันของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยในรายการ 2024 ในสนามที่ 2 ที่มาเก๊าซึ่งผลการแข่งขันที่ออกมาทั้ง 4 นัดของทีมชาติก็ต้องบอกเลยว่าออกมาได้ดีเกินคาดมากกับการที่ทัพนักตบสาวไทยของเราสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 2 นัดจากการเอาชนะทีมสุดแกร่งอย่างโดมินิกันและทีมน้องใหม่ของรายการอย่างฝรั่งเศสก่อนที่จะไปพ่ายให้กับจีนและบราซิลไป 0-3 เซตใน 2 นัดที่เหลือซึ่งก็ต้องเลยว่าการแพ้ให้กับทั้งจีนและบราซิลเป็นเรื่องที่ไม่ได้พลิกโผแต่อย่างใดแล้วนักตบสาวไทยของเราก็ถือว่าพยายามสู้ได้ดีมากแล้วซึ่งจากผลงานในสนามที่ 2 ที่ไทยสามารถเก็บชัยชนะได้ 2 นัดแพ้ 2 นัดก็ทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยของเรารั้งอันดับที่ 13 ของรายการจากการแข่งทั้งหมด 8 นัดชนะ 2 แพ้ 6 มี 5 คะแนนโดยปัจจุบันก็กลับมาอยู่ในอันดับที่ 13 ของโลกอีกครั้งได้สำเร็จและถึงแม้ว่าผลงานโดยรวมของทีมจะออกมาไม่ได้ดีมากนักจากผลงานโดยรวมทั้ง 2 สนามที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่านักกีฬาแต่ละคนก็ทำผลงานออกมาได้ยอมเยี่ยมมากๆแล้วเพียงแค่อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเมื่อต้องเล่นรวมกันเป็นทีมซึ่งสิ่งหนึ่งเป็นการยืนยันได้เป็นอย่างดีเลยว่านัก volleyball สาวไทยของเองก็ไม่ธรรมดานั่นก็คือในเรื่องสถิติตัวเลขของผู้เล่นแต่ละคนที่นักตบสาวไทยของเราก็มีรายชื่อติดท็อปของรายการด้วยเช่นกันโดยเฉพาะผู้เล่นหัวเสาคนสำคัญของทีมชาติไทยอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรที่สามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเป็นท็อป 1 ของรายการในการรับบอลแรกที่เจ้าตัวสามารถรับบอลแรกสำเร็จได้ถึง 66 ลูกไม่เพียงแค่นั้นบุ๋มบิ๋มยังเป็นท็อป 3 ของรายการในการทำแต้มจากลูกเสิร์ฟที่สามารถทำไปได้ถึง 11 ลูกกันเลยทีเดียวนอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังเป็นท็อป 10 Best Attackers ของรายการด้วยการทำไปได้ทั้งหมด 92 แต้มเรียกได้ว่าผลงานส่วนตัวของบุ๋มบิ๋มสุดจัดจริงๆก็ต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับว่าผลงานในสนามต่อไปของบุ๋มบิ๋มและนักกีฬาวอลเลย์สาวไทยของเราทุกคนจะออกมาดีขนาดไหน
ก็ผ่านพ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเกมการแข่งขันของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทย ในรายการ volleyball เนชั่นลีก 2024 ในสนามที่ 2 ที่มาเก๊าซึ่งผลการแข่งขันที่ออกมาทั้ง 4 นัดของทีมชาติไทย ก็ต้องบอกเลยว่าออกมาได้ดีเกินคาดจริงๆ กับการที่ทัพนักตบสาวไทยของเรา สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 2 นัด จากการเอาชนะทีมสุดแกร่งอย่างโดมินิกัน และทีมน้องใหม่ของรายการอย่างฝรั่งเศส ก่อนที่จะไปพ่ายให้กับจีนและบราซิลไป 3-0 เซตในอีก 2 นัดที่เหลือ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการแพ้ให้กับทั้งจีนและบราซิล เป็นเรื่องที่ไม่ได้พลิกโผแต่อย่างใดแล้วนักตบสาวไทยของเราก็ถือว่าพยายามได้ดีมากแล้ว ซึ่งจากผลงานในสนามที่ 2 ที่ไทยสามารถเก็บชัยชนะได้ 2 นัดแพ้ 2 นัด ก็ทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยของเรารั้งอันดับที่ 13 ของตาราง จากการแข่งทั้งหมด 8 นัด ชนะ 2 แพ้ 6 มี 5 คะแนน และปัจจุบันก็กลับมาอยู่อันดับที่ 13 ของโลกอีกครั้งได้สำเร็จ และถึงแม้ว่าผลงานโดยรวมของทีมจะออกมาไม่ดีมากนะ จากผลงานโดยรวมของทั้ง 2 สนามที่ผ่านมา แต่ก็ต้องบอกเลยว่านักกีฬาแต่ละคนก็ทำผลงานออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆแล้ว เพียงแค่อาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง เมื่อต้องเล่นรวมกันเป็นทีม ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นการยืนยันได้เป็นอย่างดีเลยว่า นักกีฬา volleyball สาวไทยของเราเองก็ไม่ธรรมดา นั่นก็คือในเรื่องของสถิติตัวเลขของผู้เล่นแต่ละคน ที่นักตบสาวไทยของเราก็มีรายชื่อติดท็อปของรายการด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะผู้เล่นหัวเสาคนสำคัญของทีมอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นท็อป 1 ของรายการในการรับบอลแรก ที่เจ้าตัวสามารถรับบอลแรกได้สำเร็จถึง 66 ลูก ไม่เพียงแค่นั้นบุ๋มบิ๋มยังเป็นท็อป 3 ของรายการในการทำแต้มจากลูกเซิร์ฟที่เจ้าตัวสามารถทำไปได้ถึง 11 ลูกกันเลยทีเดียว นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังเป็นท็อป 10 Best Attacker ของรายการด้วยการทำไปได้ทั้งหมด 92 แต้ม เรียกได้ว่าผลงานส่วนตัวของบุ๋มบิ๋มสุดจัดจริงๆ ก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าผลงานในสนามต่อไปของบุ๋มบิ๋มและนักกีฬา volleyball สาวไทยของเราทุกคนจะออกมาดีขนาดไหน จบเรื่องของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่กันไปแล้ว มาต่อกันที่ข่าวของรุ่นน้องอย่างรุ่น U18 กันบ้าง ที่ล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าทางสมาคม volleyball แห่งประเทศไทย ก็กำลังโดนทัวร์ลงอย่างหนัก หลังจากที่ได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬา volleyball หญิงแห่งประเทศไทยชุด U18 ที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันปรินเซสคัพรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปี ชิงชนะเลิศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ 22 แต่รายชื่อ 12 ตัวจริงที่ออกมากลับไม่มีชื่อของน้องปายณภัสสรพุ่มนินผู้เล่นหัวเสาดาวรุ่งอายุ 16 ปี ที่มีส่วนสูงถึง 192 เซนติเมตรจนได้ฉายาว่าจูถิงเมืองไทย อีกทั้งผลงานของเจ้าตัวเองก็ไม่ธรรมดา สามารถติดทีมชุดใหญ่ของทีมในไทยลีกด้วยอายุเพียงแค่ 14 ปี อีกทั้งก็ยังสามารถพาทีมของโรงเรียนคว้าแชมป์เอสโคล่าชิงแชมป์ภาคกลาง แถมยังได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของรายการอีกด้วย และด้วยผลงานที่โดดเด่นบวกกับส่วนสูงที่น่าจับตามองขนาดนี้ การที่น้องไม่มีชื่อติดไปในครั้งนี้ ก็ทำให้แฟน volleyball ชาวไทย ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การคัดเลือกนักกีฬาของทางสมาคมกันอย่างหนักกับการที่ไม่เลือกหัวเสาที่สูงมากกว่า 190 ไป แต่เลือกหัวเสาที่สูงไม่ถึง 170 แทนทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดบนเพจของทางสมาคมในตอนนี้เลยล่ะครับ